Audio Jungle. Audio Jungle.
นางสาวชนะภาเมืองแป้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งนำคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของอบต.วังโป่งแต่งผ้าไทยใส่ผ้าซิ่นหิ้วปิ่นโตทานข้าวกลางวันตามนโยบายส่งเสริมค่านิยมด้านการรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามตามค่านิยมหลักประกัน ตามค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการโดยรัฐบาลได้รณรงค์เชิญชวนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วนร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาด้านการทอผ้าพื้นเมืองและสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนรวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนอกจากนี้ตามแผนปฏิบัติการ หกสิบ วันแยกก่อนทิ้งของกระทรวงมหาดไทยเพื่อขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยสร้างแรงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะให้ถูกต้องตามหลักวิชาการลดปริมาณขยะต้นทางลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟมที่ย่อยสลายยากและต้องใช้ระยะเวลานานการดำเนินการบริหารจัดการขยะ Zero Waste หรือการจัดการขยะเหลือศูนย์การจัดทำถังขยะเปียกทุกครัวเรือนการจัดตั้งธนาคารขยะการรณรงค์ให้พนักงานหิ้วปิ่นโตถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟมต่างๆอบต.ท้ายดงตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงดำเนินการโครงการแต่งผ้าไทยใส่ผ้าซิ่นหิ้วปิ่นโตทานข้าวกลางวันขึ้นเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นและศิลปวัฒนธรรมอันดีงามสืบทอดภูมิปัญญาด้านการทอผ้าพื้นเมืองและการสร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชนรวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศและเพื่อรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟมด้วยการใช้ตะกร้าและปิ่นโตสร้างจิตสำนึกสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับข้าราชการผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนผู้บริโภคในการลดขยะต้นทางไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกทั้งลดปริมาณอีกทั้งลดปัญหาปริมาณขยะที่ต้องบริหารจัดการในเขตพื้นที่ตำบลท้ายดงนอกจากนี้การทานข้าวกลางวันร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะและเป็นการสร้างสัมพันธภาพอันดีแก่บุคลากรในองค์กรอีกทางหนึ่งด้วย